ก็ขอบคุณมากนะครับ ที่คอยเชียร์คอย support ผมมาตลอด เวทีนี้เวทีแรกของผมครับภูมิใจมากที่มาได้ ไกลขนาดนี้ กับการไม่เคยประกวดอะไรเลย อะไรมาก่อนเลยตื่นเต้น โอเค ก็ อยากจะขอบคุณนะครับ แล้วก็อยากจะให้เป็นแรงใจเป็นพลังบวกดีๆ ให้กับบูมรวมถึงเพื่อนๆทุกคนแล้วก็คนอื่นๆด้วยนะครับขอบคุณครับ
อีกนิดนึงครับตอนที่จับมือคู่กับน้องแพทนะฮะตอนนั้นเนี่ยคิดว่าตัวเองจะเป็นผู้ชนะได้ไหมฮะหรือยังไงเอ่ยอยากทราบความรู้สึกตอนนั้น
ความรู้สึกตอนนั้นเหรอครับมันก็ หลากหลายใจหนึ่งเราก็คิดว่า เออ เราเหรอแต่อีกใจก็บอกเออแพทแต่ว่าอะไร ก็มีคุยกันอยู่แบบแพทแกมงแกมงอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ผลเป็นยังไงเราก็ยินดีด้วยครับแล้วก็ทุกคนก็น่ารักกันอยู่แล้วนะครับ แล้วก็เก็บตัวด้วยกันมา2 เดือนเนาะรู้จักนิสัยอะไรกันมา คิดว่าไม่มีปัญหาครับ เราทุกคนรักกันสบายมาก
อ้าว